ตอนกลางคืนแบบนี้ มีใครชอบดูรูปแฟนในเฟซแบบเราบ้าง ดูแล้วก็น่ารักดีเนาะ แต่ฉันชื่อเบล จุดจบของคนบ้างาน อดเที่ยวกับเพื่อนกับแฟน สุดท้ายโดนบอกเลิก แต่ก็เอาเหอะ มันมีใหม่ได้ เราก็เริ่มใหม่ได้
เบลเช้านี้แกโอเคปะเนี่ย อ่ะแกอาการปวดไหล่ปวดหลังออฟฟิศซินโดรมของแกนี่ยังเป็นอยู่อีกเหรอ
แหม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  ปวดตัว แล้วยังปวดใจอีกอ่ะ น่าสมเพชเธอเธอ
โอ๊ย พี่แกพูดอย่างนั้นทำไม
ได้ เราต้องสวยขึ้นและเป็นโสดอย่างมีคุณภาพ
อ่ะฮะ
เฮ้ย
งั้นลองสละความโสดมาคบกับพี่มาโน่ดูไหมจ๊ะ
ส่วนนี่พี่มาโนดชอบมาหยอดมุกเสี่ยว ครั้งนี้ก็ครั้งที่ล้านกว่าได้แล้วมั้ง
Hi Belle how are you? ได้ข่าวว่าเพิ่งเลิกกับแฟนเหรอ ผู้ชายเด็กๆก็แบบนี้นะ ใจร้อน แล้วก็ไม่รู้จักคุณค่าของ Pretty Girl
แล้ว บอลรู้ได้ยังไงอะคะว่าเบลเลิกกับแฟนแล้ว
ก็ดูหน้าอยู่สิ ยังโทรมอยู่เลยอะ และอีกอย่างนะ
ทำไมผมจะไม่รู้ ก็ผมใส่ใจคุณไงล่ะครับ
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมเลยลุกขึ้นมาแต่งสวยประชดความโสดเพื่อเอาใจบอสเนี่ย
เอออ้าวงั้นก็แสดงว่าบอสเป็นเจ้าของโน้ตที่แปะเอาไว้อะดิ
แกจะบ้าเหรอ ฉันว่าไม่ใช่หรอก
อืม
ไม่นะเพราะในโน้ตอ่ะมันมีมุกเสี่ยวๆด้วย
อืม
อาจจะเป็นของพี่มาโนดก็ได้นะ
อาเบล ขนมที่แกชอบ
โอ้ย
ขอบใจนะ
แล้วนี่ยังไม่รู้กันอีกเหรอ ว่าใครเป็นเจ้าของโน้ตอะไรนั่นน่ะ
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ แต่เบาะรองหลังกับเมาส์ที่เขาให้มาโอเคเลยนะ work มาก
จริงดิ
พี่มาทำอะไรใต้โต๊ะหนูคะ
อ๋อ นี่ไงครับ มาส่งเอกสารให้คุณเบลอะครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมวางเอกสารไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ขอตัวกันนะครับ
ค่ะ หายปวดตัวแล้วคงไม่แคล้วต้องคู่กัน เลิกงานเย็นนี้ออกเดทวิ่งกัน ฮะ ออกเดท